ครับด้านสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกวังซุกแห่งภูฏานนะครับก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับโดยบอกว่าท่านมีพระราชบัญญัติให้จัดการสวดมนต์ตามวัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อความใน Facebook ของกษัตริย์จิกมี่ครับส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากพร้อมใจการสวมใส่เสื้อสีชมพูใส่เสื้อสีเหลืองนะครับเดินทางเข้าไปร่วมการลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกราบขอพรจากพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับพร้อมร่วมการสวดมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงมีพระอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและอยู่เป็นมิ่งขวัญของคนไทยตลอดไป ส่วนบรรยากาศที่จุดอื่นๆนะครับอย่างที่จังหวัดสงขลานะครับทหารค่ายพระปกเกล้าเมื่อวานนี้ก็มีการจัดกิจกรรมกันนะครับอย่างที่เห็นร่วมการบริจาคโลหิตนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวานนี้นะครับทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 ค่ายพระปกเกล้ารวมถึงบรรดานักศึกษาวิชาทหารนะครับน้องๆรด.และก็ชาวบ้านที่อยู่รอบๆค่ายพระปกเกล้านะครับก็มาร่วมการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีโลหิตที่ได้รับบริจาคนะครับก็จะส่งมอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลารวมถึงโรงพยาบาลจังหวัดสงขลานะครับเพื่อสำรองโลหิตให้กับผู้ป่วยไว้ใช้ในยามฉุกเฉินครับ
ค่ะส่วนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสิริกาญจนทักษิณเขตพระราชฐานชั้นนอกพระตำหนักทักษิณราชนิเวศที่อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะได้จัดพิธีทำบุญสองศาสนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยขอให้ทั้งสองพระองค์ทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ส่วนฝั่งของพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเน้นย้ำขอให้ประชาชนอย่าให้ความสนใจหรือว่าตื่นตระหนกกับข่าวลือในโซเชียลมีเดียที่อาจจะไปสร้างความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบความน่าเชื่อถือได้ ชี้แนะมานะคะขอให้เปิดรับข่าวสารในช่องทางการที่มีความถูกต้องเที่ยงตรงพูดง่ายๆก็คือรอประกาศจากทางการซะจะดีกว่าค่ะ
ครับช่วงนี้เองนะครับจะติดตามข่าวอะไรนี่ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลกันให้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ